สวัสดีครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมากำหนดตารางนะครับ ให้มันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ครูจะขอยกตัวอย่างแล้วก็แสดงผลให้ดูก่อนนะครับ table แรกนะครับก็คือ table ชื่อ month นะครับ ก็จะมีรหัสเดือน ชื่อเดือนรายละเอียดตามนี้นะครับ อันนี้คือเราป้อนข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้คือ อ่าเดือนถ้าเรามองตามชื่อไทยนะครับ มันจะมีคำลงท้ายอยู่ทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ ลงท้ายด้วยคม ลงท้ายด้วยพัน แล้วก็ลงท้ายด้วยยนต์นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ครูก็เลยยกตัวอย่างแล้วก็สาธิตการแยกนะครับ ประเภทของเดือนออกเป็น สาม ประเภทนะครับ โดยสร้าง table ขึ้นมาใหม่ที่ครูกำหนดไว้ก็คือใช้ month นะครับ ก็จะมีรหัสประเภทของเดือน ชื่อประเภทของเดือน แล้วก็จำนวนวันที่มีคำลงท้ายที่แตกต่างกันนะครับ เรามาดูข้อมูลนะครับ อันนี้คือข้อมูลนะฮะ วิธีการสร้างตารางความสัมพันธ์นะครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ครูขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะครับ ครูจะทำให้ดูใหม่นะครับ ครูตั้งชื่อว่า own type month นะฮะ วิธีการก็คือคลิกที่ create นะครับ แล้วก็ไปที่ table design นะครับ โครงสร้างนี้มาจากไหนครับ โครงสร้างนี้มาจาก Microsoft Excel นะฮะ ที่เราจะต้องทำไว้ก็คือตัวนี้นะครับ นะฮะ ตัวนี้นะฮะ Type month name <coughs> total day นะครับ ครูขออนุญาตตามนี้เลยนะฮะ อันนี้ครูก็เป็น ไอ ดี อะไรครับ ไอ ดี type month นะฮะ short text เลยครับ เดี๋ยวค่อยแก้ไขทีหลังนะครับ อันนี้ก็ใช้ month นะฮะ อันนี้ก็ short text เหมือนกัน แต่อันนี้เป็น total day นะฮะ เป็น number นะครับ อันนี้ความกว้างนะครับ ครูขออนุญาตกำหนดความกว้างด้านบนแค่สองนะครับ แคปชั่นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นรหัสนะครับ รหัสประเภทของเดือนนะครับ ตัวนี้ก็กำหนดให้เป็นสัก ยี่สิบ นะฮะ จริงๆข้อมูลไม่ถึงนะครับ แคปชั่นเราก็บอกว่าเป็นชื่อประประ ประเภทของเดือนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลิกที่ ไอ ดี Type Month นะครับ แล้วก็กำหนดให้เป็น primary key นะครับ หรือคีย์หลักนะครับ ใส่มีลักษณะเป็นรูปกุญแจที่ field นี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เซฟครับ ตั้งชื่อ table ตัวนี้ว่า type นะฮะ type month แล้วก็คลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ view ดูนะฮะ ตัวนี้ก็ครูขอเปลี่ยนชื่อรูปแบบฟอนต์นะฮะ ภาษาไทยนะฮะ ขนาดตัวอักษรให้มันมองเห็นนะฮะ นะฮะ อ่ะ total day ตัวนี้ยังไม่ได้แก้ไขในส่วนของ caption นะฮะ เราก็บอกว่าเป็นจำจำนวนวันนะครับ แล้วก็เซฟแล้วก็วิวดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดครับผม เราไปที่ external data นะครับ new data source from file Excel นะครับ Excel ตัวนี้ขอปิดนะครับ ก่อนจะปิด ชื่อชีตชื่อ tt month นะฮะครูปิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นครูก็ browse นะฮะโฟลเดอร์ชื่อ mtt test แล้วก็ open นะฮะ อันนี้ก็เลือกเป็น append a copy of the record to the table month นะฮะ แล้วคลิกโอเค แล้วก็เลือกเป็น tt month นะฮะ แล้วก็ next นะฮะ next แล้วก็ finish import to table month ตัวนี้เราขออีกครั้งหนึ่งนะครับผม external data file from file browse mtt mmt est นะครับ mm test open ตัวนี้นะครับให้เราเลือกอย่าลืมนะครับ เมื่อกี้ครูลืม type month นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ แล้วก็ next นะครับ next แล้วก็ finish นะเราก็จะได้ table ขึ้นมาใหม่เป็น type month ที่มีข้อมูลตามนี้โดยไม่ต้องป้อน ถามว่าป้อนได้ไหม เราสามารถป้อนได้ครับผมนะฮะแต่อันนี้ครูยกตัวอย่างนะครับ ครูก็ปิดไปนะครับ ขอไปที่ Ribbon Home นะครับ Design Field นี้นะครับ เราจะมีการกำหนดความสัมพันธ์ แล้วก็ครูขออนุญาตคัดลอกนะครับ กด Ctrl C นะฮะไปที่ Month แล้วก็คลิก Design View Field เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ไอ ดี Type Month ตัวนี้เป็น Short Text อันนี้ความกว้างเท่าไหร่ครับ สอง นะครับ ตัวแคปชั่นนี้ก็ในนี้เขาบอกว่าเป็นรหัสประเภทของเดือน กด Ctrl C นะครับ มา Month ครูก็เลือกตรงนี้วาง Enter นะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ save แล้ว view ดูนะครับนี่ครับมันจะขึ้นประเภทของเดือน ประเภทของเดือนมีอะไรบ้างอะลงท้ายด้วยคมนะฮะครูก็ขอ view ดูนะฮะคมก็ C K M นะฮะครูก็มาตรงนี้ เดือนไหนที่ลงท้ายด้วยคมครูก็จะวาง วาง ตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปก็คือ พี เอ็น พันนะครับ วาง ตัวสุดท้ายนะครับ ยน วาย เอ็น นะฮะครูกำหนดเป็น วาย เอ็น แล้วหลังจากนั้นครับ save ครับนะฮะแล้วก็ปิดไปนะฮะอันนี้ก็ปิดไป ความหมายก็คือหลายๆเดือนลงท้ายด้วยคม หลายๆเดือนลงท้ายด้วยยน และมีอีกเดือนหนึ่งลงท้ายด้วยพันนะครับ มุมมองกลับกันนะครับ หลายๆคนเป็นเป็นผู้ชาย หลายๆคนเป็นผู้หญิง ความสัมพันธ์ในลักษณะนี้เรียกว่าความสัมพันธ์แบบ many to one นะครับ ก็คือ กลุ่มต่อหนึ่งนะครับครูขอปิดไปนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ครูไปที่ database to relationship นะครับครูก็เอา month แล้วก็ type month แล้วก็ close นะฮะเราก็มาสร้างความสัมพันธ์หรือ relationship นะครับ ให้กับระบบ โดยการคลิกที่ id type month ซึ่งเป็นคีย์รองนะครับ ลากไปหาคีย์หลักก็คือ primary key แล้วก็บอกว่าบังคับเงื่อนไขนะครับ การเชื่อมโยงด้วยก็เลือกที่ create นะฮะ จะเห็นว่ามันจะเป็นเครื่องหมาย infinity แล้วก็มีเลขอะไรฮะ เลขหนึ่งก็คือหลายๆเดือนลงท้ายด้วยคม หลายๆเดือนลงท้ายด้วยยนต์นะครับ ครูก็ close แล้วมันก็จะให้ save relation นะครับ เราก็ทำการ save นะครับ ตัว object ตัวนี้นะฮะ นะฮะ query นะฮะ ก็คือตอนนี้มันก็จะมี table นะครับ มีอะไรครับ มี form นะฮะนะฮะเราได้สอง table แล้วนะครับ month type month เราก็จะไปสร้าง query นะครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ยังไม่โชว์นะครับ เราก็ไปที่อะไรครับ create ครับผม create query design table month แล้วก็ Type Month นะครับ ดับเบิลคลิกหรือคลิกแล้วก็กด Control แล้วก็ Add ก็ได้ หรือดับเบิลคลิกนะครับครูก็ close เราได้แล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เลือก field มาแสดงผล ไอ ดี month แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะฮะรูปภาพ แต่อันสองตัวท้ายให้เลือกไอ้สามตัวท้ายให้เลือกจาก table ใช้มันนะฮะ ชื่อก่อนจำนวนวันแล้วก็รหัสนะฮะ รหัสประเภทนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไป แล้วหลังจากนั้นเราก็เซฟครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับว่า Q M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  T เนาะ คลิกโอเคครับผม แล้วลองวิวดูนะฮะ ข้อมูลมันก็จะบอกเลยว่า ประเภทของเดือนก็จะมีคม มีอะไรครับ พัน แล้วก็มีอะไรครับ ยนต์นะฮะ ประมาณนี้ ต่อไปเราก็ปิดนะครับ เราได้ Query แล้ว เรามาดูเมนูก่อนนะฮะ เมนูนี้ข้อมูลเดือนนะฮะ เลือกได้นะครับ นี่ก็เมนู จบการทำงานเลย จริงๆมันต้องมีอันนึงก็คือข้อมูลแยกประเภทของเดือนนะครับ เราจะต้องทำการทำอะไรก่อนครับ ทำฟอร์มขึ้นมาก่อนนะครับ เราก็ไปที่ create แล้วก็ new wizard นะครับ เป็น wizard form นะครับ form wizard นะครับ เลือกตัวนี้เราจะเลือกเป็น query นะครับ เลือกทั้งหมดเลยครับ table field นะครับที่มีนามสกุลหรือส่วนขยายนะครับ อย่างเช่น picture มันมันมีนะให้เราลบคืนนะฮะอ่าอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ next ครับ next ครับ ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็น tabular นะครับ แล้วก็ next แล้วก็ finish ครับ ได้มาแล้วรูปภาพครบไหมครับ รูปภาพไม่ครบ เราค่อยทำทีหลังก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอา query ตัวนี้มาทำฟอร์มนะฮะ ก็ฟอร์มที่ได้เราได้มันจะเป็นแบบนี้อ่ะฟอร์มที่เราได้เมื่อกี้นะฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เราโหมดดีไซน์ก่อนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเรา select all ก่อนนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์นะฮะ ขนาดตัวอักษรก็อย่างต่ำนี้ สิบสี่ นะครับ แต่เยอะควรจะเยอะกว่านี้นะฮะ แต่ครูจะขออนุญาต ยกเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะฮะ แล้วหนูค่อยไปจัดเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นรายงานนะครับ อันนี้ก็ขยายนะฮะ สีครูก็ใช้สี ขยายตัวอักษรนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปจัดเพิ่มเติมนะครับผม สีนี้ไม่มีก็คลิกเลยครับ เป็นสีขาวไปนะ อันนี้ก็ header ก็ควรจะเปลี่ยนสี อย่าลืมจัดรูปแบบให้สวยงามนะครับ ครูจะยกตัวอย่างนะครับ หนูต้องไปจัดให้เพิ่มเติมให้สวยงาม ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราคลิกที่ อ่า Ribbon Design นะครับ เลือกเป็น Combo Box นะครับ มาวาดนะครับ ตัวนี้ก็เลือกตัวด้านบนเนี่ยนะครับ Make ครับ ตัวนี้เลือกเป็น Type Month นะครับ Next แล้วก็เลือกทั้งสามไฟล์แล้วก็ Next เลยครับ Next Next นะครับ แล้วก็ next ไม่ต้องเก็บค่าอะไรนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ finish นะฮะ ก็จะได้ค่าหนึ่งอันขึ้นมานะครับ เราก็ select ข้อมูลก่อนอันดับแรกนะครับ รูปแบบฟอนต์นะครับ เปลี่ยนก่อนเลยนะครับ เป็น ขนาดตัวอักษรครูขอเป็นสัก สิบหก นะครับ ดับเบิลคลิกเพื่อขยายขนาดนะฮะ อันนี้ก็ใส่ข้อความใหม่นะฮะ อันนี้ข้อความตรงนี้นะครับ ครูขออนุญาตเปลี่ยนเป็น กรุณานะฮะ เลือกคำลงท้ายเดือนเพื่อแสดงผลเราเซฟดูนะครับ แล้ว Ribbon Home แล้วก็ View ดูนะเนี่ยฮะมันจะให้เราเลือก แต่มันเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือยังครับ ยังนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ครูขอตีเส้นนะฮะ ครูวาดเส้นฟืบเอาใหม่นะครับ คลิกนะฮะสีก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราลองเซฟแล้วลองวิวดูอีกทีหนึ่งนะฮะนะฮะครูใส่เส้นนะฮะด้านล่างนี้เพื่อแบ่งแนวเขตนะฮะ header นะฮะต่อไปนะครับ คลิกที่ combo box นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ ไปที่ form property นะฮะในส่วนของ all ตัวนี้นะฮะ all ที่ที่แจ้งว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวนี้นะฮะมันคือ combo box สิบสอง แต่ครูขอเปลี่ยนเป็น combo นะครับ ซี บี นะฮะ ซี บี เอ็ม เอ็ม นะครับ combo box month นะฮะ enter นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่อ่า event นะฮะ เลือก event procedure แล้วก็คลิก สาม ปุ่มนี้นะครับ เราก็จะมาอ้างอิงนะครับ โดยการประกาศฟังก์ชันแล้วก็เรียกใช้งาน do cmd apply filter นะครับ comma แล้วก็บอกว่า id อะไรครับ type อะไรครับ type month นะฮะ ก่อน id type month นะฮะ อันนี้แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ single quote นะฮะ แล้วแล้วก็ double quote แล้วก็ตามด้วยชื่อของ combo box นะครับ C B M M แล้วก็อะไรครับ วรรคใส่ and ด้วยนะครับ double quote ปิด single แล้วก็ double quote ตัวนี้นะครับ ต้องใส่ and ด้วยนะครับ ในกรณีที่เจอค่าแต่มีการเว้นวรรคนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ save ครับ แล้วก็ file close and return แล้วเวลาเรา run นะฮะนี่ลงท้ายด้วยยนต์ มันก็จะมาแล้วยนต์ ลงท้ายด้วยพันก็จะมาด้วยพัน ลงท้ายด้วย พันก็พัน ลงท้ายด้วยคมก็คมประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราอยากให้ Combo Box มันขึ้นด้วย เราก็ไปที่โหมด Design นะครับ คลิกนี่นะครับ Event อ่ะ Event Procedure คลิก สาม ปุ่มนี้ ตัวนี้มันชื่ออะไรนะครับ เอ็ม เอส จี บี โอ เอ็กซ์ วรรค C B M M comma column นะครับ ใช้ไม่ใช่คอลัมน์นะครับ เราใช้เป็นเครื่องหมาย dot นะฮะ ตัวนี้ก็ชื่อ field นะครับ เป็นคอลัมน์นะฮะ คอลัมน์ใช้คอลัมน์อะไรนะครับ คอลัมน์หนึ่งนะฮะ แล้วก็ enter นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่ save file close and return นะฮะ แล้วลอง view ดู ถ้าเราเลือกพัน ก็จะมีพันคนเดียว ถ้าเราเลือกยนต์ มันก็จะมียนต์อันเดียว ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะต้องทำอะไรครับ ปิดฟอร์มนี้นะครับ เพื่อไปทำชิ้นงานอื่น ขั้นตอนก็คือคลิกที่ button ครับผม แล้วก็มาวาด พอวาดเสร็จเรียบร้อยก็ไปที่ Form Operation นะครับ เลือก Close Form แล้วก็ Next นะฮะ ตัวนี้ก็บอกเข้าไปว่าเมนูหลักนะครับเมนูหลักนะฮะ แบ็กกลับไปค่ะ เมนูหลักนะครับ next นะครับ แล้วก็ finish นะฮะ เราจะได้เมนูหลักแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปตกแต่งให้สวยงามนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหน ตัวอักษรก็สีอะไรฮะเมนูนะฮะ เมื่อกี้นี้เลือกฟอนต์ยังไม่สำเร็จเลยนะอ่ะ แล้วก็ B นะฮะ เราอาจจะตัวอักษรเราอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะ ว่าสีนี้มัน โหดร้ายไป หรือว่าโอเคแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เซฟครับผม แล้ววิวดูนะฮะ ลงท้ายด้วยพัน มีข้อความขึ้นมา ท้ายด้วยยนต์มีข้อความขึ้นมา แล้วก็เมนูหลัก ก็ออกมาสู่เมนูแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับ คลิกขวาแล้วก็ Open นะครับ อันนี้คือนี่ แต่ข้อมูลแยกประเภทของเดือนมียังครับ ยังไม่มีนะครับ หนูต้องไปที่ Design นะฮะ ลากอันนี้ลงมานิดๆนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันก็กด Ctrl C Ctrl V นะฮะ เลื่อนลงมา อันนี้เป็นข้อมูลอีกอันนึงนะครับ ข้อมูล ข้อมูลแยก แยก ประเภทตามคำนำหน้าชื่อนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็คลิกที่ปุ่มนะครับ เราจะทำแบบวิสาสนะเมื่อกี้นี้ แต่อันนี้คือเราต้องเอาข้อมูลนี้คัดลอกมาเป็นอันนี้ แต่หนูต้องคลิกขวานะครับ แล้วไปที่อะไรครับ Build Event นะฮะ ฟอร์มอ่ะ มันเปิดฟอร์มไหนอ่ะ เราก็ต้องเปิดฟอร์มบอกว่าเป็นฟอร์มอะไรฮะ เมนูอะไรฮะ เมนูหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เซฟ แล้วก็ close นะ แล้วเวลาเราวิวดูนะฮะ นะฮะ เนี่ย เลือกมาได้แล้ว อันนี้ก็เลือกมาได้แล้ว แล้วก็เมนูหลัก เข้าไปนี้ เมนูหลัก เข้าไปนี้ เมนูหลัก นี่ฮะ เลือกได้ อันนี้ก็เหมือนกัน อ้าว เลือกพันนะฮะ เนี่ยมีกี่เดือนครับ เดือนเดียวนะฮะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็กลับเมนูหลักนะครับ ข้อมูลเดือนก็มาแล้ว อ่ะ ดูนี่มีข้อผิดพลาดก็คือมันชื่อว่าอะไรครับนี่ ฟอร์มชื่อ mouse อ่ะ month หนึ่งนะครับ เราต้องลบทิ้งนะฮะ นะฮะ พอคลิกปุ๊บเนี่ยฮะ เราทำไงครับ เราก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่ design view นะฮะ ตัว month หนึ่งนะครับ เราก็ไปที่ property นะฮะ เลือก all อันนี้เรียบร้อยนะครับ save แล้ว view ดูนะครับ เมนูหลักนะฮะข้อมูลเดือนนะฮะ อันนี้ month หนึ่งนะครับ เราจะต้องเมื่อกี้ยังไม่ได้แก้ไขนะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ design view นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ form property sheet นี่ตัวนี้ พอเราคลิก all เสร็จเรียบร้อยในในส่วนของ caption ตัวนี้ก็บอกว่า อะไรครับ ข้อมูล เดือน แยก ประเภท ตามคำลงท้าย enter นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการ save แล้วเราก็ view ดูนะฮะ นี่ฮะ นะฮะแล้วก็เมนูหลักนะฮะ นี่ฮะด้านบน นะฮะเรียบร้อย อันนี้ เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปนะฮะ อันนี้ก็เมนูวิธีการเปิดก็คือเราต้องเปิดที่เมนูนะครับ เลือกเดือน พอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เมนู แล้วเราก็เลือกตัวนี้นะครับ เลือกเมนูเหมือนกันแล้วก็ เมนูหลักปุ๊บก็จะกลับเข้ามา แล้วก็ เป็นการสิ้นสุดนะครับ ในการทำ relationship ของ สอง ตารางแล้วก็มาทำเป็นฟอร์มนะครับ ขอบคุณมากครับ